ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงดำเนินการเปลี่ยนแปลงรุ่นเยาว์อีก9คนที่เหลือต่อทันทีและในระหว่างดำเนินการหลายคนสังเกตได้ว่าเฉินเซี่ยงลงมือด้วยความผ่อนคลาย อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงต้องใช้พลังงานเป็นปริมาณมากแต่โชคดีที่เขามีพลังงานจากหลักฐานพลัง6วิถีมากพอ ประกอบกับที่เฉินหยวนซินบุตรสาวที่ทรงพลังของเขาคอยให้การส่งเสริมพลังงานผลึกสวรรค์คุณภาพสูงจากวังดวงจิตวัฏจักร ดังนั้นต่อให้เฉินเซี่ยงจะใช้พลังงานจากหลักฐานพลัง6วิถีจนหมดสิ้นแต่เขาจะสามารถฟื้นฟูพลังงานได้รวดเร็วกว่าคนอื่นๆเฉินเซี่ยงดำเนินการเปลี่ยนแปลงรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นจนครบทั้งหมด10คนยามนี้พลังงานจากหลักฐานพลัง6วิถีของเขาแทบหมดสิ้นจึงจำเป็นต้องพักฟื้นฟูพลังทันที ผู้นำตระกูลมังกรแดงเฝ้ารออยู่ไม่ห่างปัจจุบันเขารู้สึกกระวนกระวายใจเป็นอย่างมากเนื่องจากมันสมควรถึงคราวที่เขาจะได้รับการพัฒนาแต่เฉินเซี่ยงกลับพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลังงานเสียอย่างนั้น ท่านผู้นำใจเย็นก่อนแน่นอนว่าท่านจะได้รับการพัฒนา ฉะนั้นไม่ต้องกระวนกระวายไปเฉินเซี่ยงเห็นว่าผู้นำตระกูลมังกรแดงเดินไปมาอย่างกระสับกระส่ายก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เทพเจ้ามังกรท่านคิดจะเปลี่ยนให้ข้าเป็นเช่นไรหรือ ผู้นำตระกูลมังกรแดงกล่าวถามยามนี้เขาเห็นว่ารุ่นเยาว์ที่โดดเด่นทั้ง10คนกำลังนั่งสมาธิเพื่อปรับสภาพจิตวิญญาณและสร้างความคุ้นเคยกับรูปลักษณ์ในปัจจุบันของพวกเขา ยามนี้ข้ายังไม่แน่ใจนักแต่รับรองว่าท่านจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นๆอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวสำหรับการพัฒนาผู้นำตระกูลมังกรแดงเฉินเซี่ยงคิดจะใช้วิธีการที่พิเศษกว่ารุ่นเยาว์ทั้ง10คน เข้าใจแล้ว ผู้นำตระกูลมังกรแดงพยักหน้าในระหว่างนั้นเขาควักตราหยกสื่อสารออกมาตรวจสอบก่อนจะกล่าวขึ้นว่าเทพเจ้ามังกรหน่วยดูแลความสงบแจ้งมาว่าด้านนอกมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นและดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ รุ่นเยาว์ทั้ง10ที่ได้ยินจึงยืนขึ้นทันทีด้วยความแข็งแกร่งที่ทบทวียิ่งขึ้นก็ทำให้พวกเขาต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของตน พวกเจ้าไม่ต้องรีบร้อนยามนี้พวกเจ้าควรจดจ่ออยู่กับการปรับสภาพจิตวิญญาณเพื่อให้สามารถควบคุมอำนาจพลังได้อย่างมั่นคง เฉินเซี่ยงกล่าวไปยังรุ่นเยาว์ทั้ง10เข้าใจแล้วเทพเจ้ามังกร ทั้ง10คนตอบรับพร้อมกัน ผู้นำตระกูลมังกรแดงทำการสื่อสารกับหน่วยดูแลความสงบอยู่ครู่ครั้นจึงหันมากล่าวกับเฉินเซี่ยงว่าเทพเจ้ามังกรหน่วยดูแลความสงบรายงานมาว่ามีชาวสวรรค์มารฝันปรากฏตัวด้านนอกม่านพลังและกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอย่างไรก็ตามชายคนนั้นตะโกนว่าตนเองคือราชันอสุนิบาตมารฝันและต้องการพบนายน้อยเฉิน ราชันอสุนิบาตมารฝัน เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วชายคนนี้ต้องการพบข้าด้วยเรื่องอะไร แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงรู้สึกไม่ถูกชะตากับบรรดาราชันมารฝันแต่ด้วยการที่ราชันอสุนีบาตมารฝันมีความเกี่ยวข้องกับซินโรก็ทำให้เขาคิดว่าจะยอมให้ราชันอสุนีบาตมารฝันเข้าพบ เฉินเซี่ยงนำแผ่นยันออกมาหยดเลือดก่อนจะยื่นส่งให้รุ่นเยาว์ผู้หนึ่งอาฝูแผ่นยันนี้ใช้สำหรับผ่านเข้าออกม่านพลังเจ้าแจกจ่ายแผ่นยันนี้ให้กับคนอื่นๆจากนั้นไปพาราชันอสุนีบาตมารฝันเข้ามาที่นี่ เข้าใจแล้วเทพเจ้ามังกร อาฝูกล่าวรับ แม้อาฝูจะเป็นชายหนุ่มรูปร่างเล็กแต่เฉินเซี่ยงคิดว่าอาฝูเป็นคนสุขุมฉลาดหลักแหลมเหมาะสมจะเป็นหัวหน้ากลุ่มรุ่นเยาว์ที่โดดเด่น อาฝูนำพารุ่นเยาว์อีก9คนออกไปด้านนอกม่านพลังทันทีทางด้านเฉินเซี่ยงยังคงพักฟื้นฟูพลังต่อไป เกี่ยวกับราชันอสุนิบาตมารฝันเฉินเซี่ยงมองว่าชายคนนี้เป็นคนซื่อตรงและอาจกล่าวได้ว่าค่อนข้างซื่อบื้อเพราะชายคนนี้ภักดีต่อจักรพรรดิเซียวมากเกินไป ปัจจุบันเผ่าสวรรค์มารฝันกำลังทำสงครามกับเผ่าปีศาจมารฝันนอกจากนี้ทะเลชางหลานยังเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่มีความแข็งแกร่ง ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าการมาที่นี่ของราชันอสุนีบาตมารฝันย่อมเป็นการเสี่ยงอันตรายมากมายและมันแสดงให้เห็นว่าราชันอสุนีบาตมารฝันมีเรื่องสำคัญถึงได้ขอพบกับเฉินเซี่ยง ผ่านไปครึ่งชั่วยามอาฝูและคนอื่นๆก็พาตัวราชันอสุนีบาตมารฝันเข้ามาพบกับเฉินเซี่ยง ราชันอสุนีบาตมารฝันในปัจจุบันมีสภาพสะบักสะบอมชุดเกราะของเขาแตกหักและเปรอะเปื้อนคราบเลือดแขนข้างขวาของเขาขาดหายขณะที่เบ้าตาซ้ายถูกเจาะทะลวงเป็นแผลเหวอะ แม้จะมีอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ราชันอสุนีบาตมารฝันยังสามารถยืนได้ด้วยตัวเองซึ่งจะเห็นได้ว่าชายคนนี้มีจิตใจที่เข้มแข็ง เทพเจ้ามังกรพวกเราพาตัวเขามาแล้ว อาฝูกล่าวขึ้น เทพเจ้ามังกร เจ้าคือเทพเจ้ามังกรสีชาติ ราชันอสุนีบาตมารฝันเอ่ยออกมาอย่างประหลาดใจ ในความเข้าใจของราชันอสุนีบาตมารฝันนายน้อยเฉินก็คือทายาทแห่งปีศาจต้นกำเนิดโดยที่มีเทพเจ้ามังกรสีชาติเป็นบ่าวรับใช้ ท่านมีธุระอะไรกับข้าอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงนั่งบนเก้าอี้และไกวพัดสีขาวในมือช้าๆท่านคงไม่ได้มาที่นี่เพื่อจับตัวข้าหรอกนะ แต่จะว่าไปแล้วข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าทายาทปีศาจต้นกำเนิดอย่างข้ามีมูลค่ามากขนาดไหน ข้ามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือ ราชันอสุนีบาตมารฝันทิ้งตัวลงนั่งบนพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรงปัจจุบันข้าถูกตามล่าและนอกเหนือจากที่นี่ก็ไม่มีสถานที่ใดที่จะให้ความปลอดภัยแก่ข้าได้ข้าหวังว่านายน้อยเฉินจะให้ที่พักพิงแก่ข้าสักระยะ ทำไมท่านถึงถูกตามล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็น เพราะข้ามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับซินโรซินโรเป็นร่างกายอื่นของอวินซือเหลียน ดังนั้นไอ้พวกบัดซบจึงต้องการตัวข้าเป็นเครื่องมือปลดปล่อยพลังคำสาปพวกมันต้องการใช้พลังคำสาปเล่นงานอวินซือเหลียนผ่านทางตัวข้า ราชันอสุนิบาตกัดฟันกล่าว ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้ย้ายสื่อนำชะตาของอวินซือเหลียนออกมาแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่แน่ใจว่าการปลดปล่อยพลังคำสาปผ่านราชันอสุนีบาตมารฝันจะยังมีผลกระทบต่ออวินซือเหลียนอยู่หรือไม่ หากราชันอสุนีบาตมารฝันถูกจับตัวได้เขาจะต้องถูกส่งตัวไปให้6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเพื่อที่จะทำการปลดปล่อยพลังคำสาปเล่นงานอวินซือเหลียน ท่านกำลังถูกตามล่าจริงๆหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเท่าที่ข้ารู้มา6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาสามารถปลดปล่อยพลังคำสาปได้โดยตรงแล้วทำไมพวกมันจะต้องปลดปล่อยคำสาปผ่านท่านด้วย พลังคำสาปมีหลากหลายชนิดประเภทและการปลดปล่อยพลังคำสาปผ่านผู้มีสัมพันธ์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งราชันอสุนีบาตมารฝันกล่าวแล้วจึงถอนหายใจปัจจุบันข้าไม่รู้หรอกว่าการปลดปล่อยพลังคำสาปผ่านตัวข้าจะไปถึงอวินซือเหลียนหรือไม่แต่ข้าคิดว่ามันจะไปถึงสิ้นโหรอย่างแน่นอนและนางจะต้องได้รับผลกระทบที่ร้ายแรง ใครกำลังตามล่าท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวถามเป็นอวินไปเหลียนใช่หรือไม่ เป็นราชันอัคคี ราชันอสุนีบาตมารฝันกล่าวไอ้บัดซบนี่ทำงานให้กับอวินไปเหลียนและที่สำคัญมันได้รับการส่งเสริมจาก6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาทำให้ปัจจุบันข้าไม่สามารถรับมือกับมันได้ ท่านไปพักผ่อนให้หายดีก่อนก็แล้วกันเฉินเซี่ยงกล่าวโอ้ใช่แล้วข้าอยากจะได้เลือดของท่านสักเล็กน้อย กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ยื่นส่งถ้วยชามให้กับราชันอสุนีบาตมารฝัน ราชันอสุนีบาตไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงต้องการเลือดของเขาไปใช้ทำสิ่งใดแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่คิดจะกล่าวถามและหลั่งเลือดใส่ชามให้กับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงต้องการนำเลือดของราชันอสุนีบาตมารฝันไปตรวจสอบและค้นคว้าเกี่ยวกับสารพิษเป็นเพราะเขาตระหนักได้ว่าราชันอสุนีบาตมารฝันถูกเล่นงานด้วยสารพิษที่ทรงพลัง หลังจากได้รับชามเลือดเฉินเซี่ยงก็บอกให้อาฝูจัดหาที่พักให้กับราชันอสุนีบาตมารฝันจากนั้นเขาสื่อสารกับกวนย่านเฉาโดยสอบถามเกี่ยวกับการปลดปล่อยพลังคำสาปของ6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา เขาอยากรู้ว่าพวกมันจะปลดปล่อยคำสาปานรายชนอสุนีบาตมารฝันเพื่อเล่นงานอวินซือเหลียนได้อย่างไร สมควรเป็นคำสาปหุ่นเชิด หากพวกมันทำสำเร็จสิ้นโหรจะต้องกลายเป็นหุ่นเชิดที่ถูกควบคุมโดยพวกมัน กวนย่านเฉากล่าว ยามนี้เฉินเซี่ยงยังคงอยู่ระหว่างฟื้นฟูพลังงานแต่แล้วจู่ๆเขาก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับตนเอง เฉินเซี่ยงใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบก็พบว่าร่างกายของตนเองถูกเชื่อมต่อด้วยสายใยพลังงานอันแปลกประหลาด เมื่อเขาพยายามตรวจสอบสายใยพลังงานอย่างระมัดระวัง จึงได้พบว่าสายใยพลังงานเหล่านี้มาจากอาฝูและรุ่นเยาว์อีก9 คน สายใยพลังงานนี้เชื่อมต่อกันผ่านมิติและมันลำเลียงพลังงานที่แปลกประหลาดเข้าสู่จิตวิญญาณของเฉินเซี่ยง ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากจิตวิญญาณที่ดูดซาบพลังงานอันแปลกประหลาดช่วยให้เขาฟื้นฟูพลังงานได้รวดเร็วขึ้น ปรากฏว่าสมาชิกตระกูลมังกรแดงที่ได้รับการพัฒนาสามารถสร้างประโยชน์กลับคืนสู่ตัวเขาได้อย่างน่ามหัศจรรย์ หากมีสมาชิกตระกูลมังกรแดงได้รับการพัฒนามากขึ้น ก็มีความเป็นไปได้ว่าเฉินเซี่ยงอาจได้รับสายใยพลังอันแปลกประหลาดเพิ่มมากขึ้น เฉินเซี่ยงรู้สึกได้ว่าพลังงานจากสายใยพลังอันแปลกประหลาดนี้มีการส่งเสริมแก่ตัวเขาอย่างหลากหลายโดยเฉพาะการฟื้นฟูพลังงานจากหลักฐานพลัง6วิถีที่ซึ่งมีความเร็วมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้เขายังค้นพบว่าพลังงานจากสายใยประหลาดนี้มีพลังวิถีสวรรค์วิถีปีศาจและวิถีวิญญาณที่ค่อนข้างแข็งแกร่งสมควรเป็นเงื่อนไขที่มาจากหลักฐานพลัง6วิถีของอาฟูกับรุ่นเยาว์คนอื่นๆปัจจุบันเฉินเซี่ยงนั่งสมาธิจดจ่ออยู่กับการฟื้นฟูพลังเมื่อได้รับการสนับสนุนจากสายใยพลังลึกลับเขาก็รู้สึกเอาจริงเอาจังกับการฟื้นฟูพลังงานขึ้นมาทันที ในขณะที่เฉินเซี่ยงจดจ่ออยู่กับการฟื้นฟูพลังงานเขาก็เกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาอีกครั้ง ความรู้สึกนี้ เกิดอะไรขึ้นกับข้ากันแน่ เฉินเซี่ยงไม่อาจระบุได้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไร ยามนี้เขาทำได้เพียงเพ่งสมาธิจดจ่ออยู่กับความรู้สึกอันแปลกประหลาดก่อนที่จิตใจของเขาจะจมดิ่งสู่ห้วงภวังค์ เขามารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าตนเองอยู่ในสภาวะร่างจิตวิญญาณและกำลังอยู่ในทะเลจิตวิญญาณของตนเอง จู่ๆร่างจิตวิญญาณของเขาก็ถูกเหนี่ยวนำขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือทะเลจิตวิญญาณและมันทะลุทะลวงมิติไปสู่โลกมิติสีขาวแห่งหนึ่ง เฉินเซี่ยงรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากปรากฏว่าทะเลจิตวิญญาณของเขามีชั้นที่สองเสียอย่างนั้น เขามองไปรอบๆอย่างระมัดระวังก็พบว่าภายในโลกมิติสีขาวนี้มีมังกรสีแดงขนาดใหญ่ยักษ์ย้าย นี่คือภาพมายาของมังกรสังหารสีชาติยามนี้มันกำลังเวียนว่ายอยู่บนท้องฟ้าระยะไกล สิ่งที่พบเจอทำให้เฉินเซี่ยงนึกย้อนไปถึงวิธีบ่มเพาะในอดีตยามนั้นเขาบ่มเพาะภาพอสูรศักดิ์สิทธิ์และทำให้โลกทะเลเทพแห่งที่สองเปิดตัวก่อนจะได้บ่มเพาะตัวตนเทพอสูรเหล่านั้นขึ้นมาในท้ายที่สุด ด้วยเหตุนี้เขาจึงคาดเดาว่าภาพมายามังกรสังหารสีชาติที่กำลังมองเห็นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คล้ายคลึงกัน เฉินเซี่ยงมองสำรวจภาพมายามังกรสังหารสีชาติก่อนจะได้พบจุดเชื่อมต่อของทะเลจิตวิญญาณชั้นล่างและทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นจากห้วงภวังค์ รากฐานพลัง6วิธีอยู่ในทะเลจิตวิญญาณชั้นแรกและภาพมายามังกรสังหารสีชาติเชื่อมโยงกับวิถีปีศาจ หรือจะเป็นไปได้ว่าวิถีปีศาจจะชักนำไปสู่วิถีอื่น ด้วยความสงสัยเฉินเซี่ยงจึงได้นำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับน้องสาวเสี่ยวจิง หลังจากเสี่ยวจิงได้รับฟัง นางก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก พี่ใหญ่ข้าคิดว่ามันสมควรเป็นวิถีมังกร เสี่ยวจิงกล่าวข้าไม่นึกเลยว่าท่านจะบรรลุขั้นตอนนี้ได้อย่างรวดเร็วเดิมทีข้าคิดว่าท่านจะต้องใช้เวลานานมาก เสี่ยวจิงเมื่อครู่เจ้าพูดว่าอย่างไรนะ เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างประหลาดใจเขาไม่คาดหวังว่าเสี่ยวจิงจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านได้ยินไม่ผิดหรอก เสี่ยวจิงกล่าวตรงตามกับที่ท่านคาดเดาเอาไว้นั่นคือวิถีปีศาจชักนำไปสู่วิถีมังกรจากข้อมูลความทรงจำที่ข้าสืบทอดมาทะเลจิตวิญญาณชั้นที่1สมควรเป็นของหลักฐานพลัง6วิถีและการฝึกฝนวิถีทั้ง6จะชักนำไปสู่วิถีอื่นๆได้ แล้วทำไมปัจจุบันข้าถึงเปิดมิติที่2ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พี่ใหญ่ช่วยบอกเล่าสิ่งที่ท่านพบเจออย่างละเอียดก่อน เสี่ยวจิงกล่าว เฉินเซี่ยงได้ยินดังนั้นก็ทำการบอกเล่าถึงประสบการณ์ที่พบเจออย่างละเอียดและในครั้งนี้เขาได้พูดถึงสายใยพลังงานที่เชื่อมต่อกับอาฝูและรุ่นเยาว์คนอื่นๆด้วย หรือจะเป็นไปได้ว่าการพัฒนาสมาชิกตระกูลมังกรแดงทำให้พวกเขามีสายใยพลังเชื่อมต่อกับท่านและสิ่งนี้เป็นตัวช่วยในการเปิดมิติที่สอง เสี่ยวจิงตั้งข้อสันนิษฐาน มีความเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงนึกตรองตามพลังวิธีต่างของข้าไม่สามารถเข้าสู่มิติที่สองได้และมีเพียงงานจากสายใยที่เชื่อมต่อกับกลุ่มของอาฝูเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่มิติที่สองของข้าได้ พี่ใหญ่บางทีมิติที่สองอาจเป็นมิติแห่งการสรรสร้าง เสี่ยวจิงกล่าวสิ่งนี้ถือเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งไม่รู้เลยว่าท่านจะสามารถเปิดมิติที่สามได้หรือไม่ ข้าคิดว่าการจะเปิดมิติที่สามได้จำเป็นต้องสร้างวิธีบ่มเพาะในมิติที่สองเสียก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้เขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยดูเหมือนข้าจำเป็นต้องบ่มเพาะหลักฐานพลัง6วิธีในมิติแรกให้ได้ระดับและเมื่อมิติที่2ได้รับการบ่มเพาะจนมีความมั่นคงก็อาจเป็นเงื่อนไขในการเปิดมิติที่3พี่ใหญ่ทักษะพลังวิญญาณอาจจำเป็นต่อมิติที่2เสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มดูเหมือนท่านจะต้องบ่มเพาะพรสวรรค์พลังวิญญาณขึ้นมาใหม่เพื่อใช้ปกป้องมิติที่2สมควรเป็นเช่นนั้น เฉินเซี่ยงพยักหน้าเห็นด้วยก่อนหน้านี้พี่สาวสื่อเหลียนมอบบัวหยกม่วงให้กับข้าไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะสามารถบ่มเพาะกลายเป็นพรสวรรค์พลังวิญญาณได้หรือไม่ หากว่าไม่ข้าจะต้องไปพบเฉินเจินอีเพื่อขอความช่วยเหลือ ยามนี้ท่านยังไม่ต้องรีบร้อน เสี่ยวจิงกล่าวท่านควรจะทำการพัฒนาสมาชิกตระกูลมังกรแดงให้มากขึ้น เพื่อที่ท่านจะได้มีรับพลังงานพิเศษเพิ่มขึ้น ข้าคิดว่าสายใยพลังงานอาจมาจากความเชื่อถือของพวกเขาประมาณว่าพวกเขาศรัทธาในตัวข้าและต้องการตอบแทนจึงเป็นเงื่อนไขที่ทำให้สายใยพลังงานพิเศษปรากฏขึ้น เฉินเซี่ยงตั้งสมมุติฐาน มีความเป็นไปได้พี่ใหญ่ข้าคิดพวกเราควรพูดคุยกับกวนย่านเฉาบางทีเขาอาจรับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือมีความคิดเห็นในแง่มุมอื่นๆเสี่ยวจิงกล่าว เมื่อเฉินเซี่ยงได้ยินเช่นนั้นเขาก็ทำการสื่อสารกับกวนย่านเฉาทันที กวนย่านเฉาเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับมิติที่สองหรือไม่ ข้ากำลังหมายถึงทะเลจิตวิญญาณแห่งที่สองหรืออะไรทำนองนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่าข้าเคยได้ยินที่สำคัญข้าเกือบเปิดตัวทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองได้สำเร็จแล้ว กวนย่านเฉินกล่าวปนหัวเราะเฉินเซี่ยงเจ้าคิดจะเปิดทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองอย่างนั้นหรือ สำหรับเจ้าข้าคิดว่ายังเร็วเกินไปเพราะเรื่องนี้ต้องใช้เวลานานมาก การเปิดทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองต้องทำอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขายังไม่คิดจะบอกกวนย่านเฉาว่าเขาเปิดทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองได้แล้ว ข้าไม่สามารถอธิบายได้แน่ชัดเท่าที่ข้ารู้ก็คือเมื่อเข้าใกล้ระดับการเปิดตัวก็จะมีสัมผัสให้ค้นพบกวนย่านเฉากล่าวพลางถอนหายใจข้าได้พบสัมผัสนั้นแล้วแต่น่าเสียดายที่ข้าถูกผนึกประทับเสียก่อนมิฉะนั้นข้าก็ควรเปิดตัวทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองได้นานแล้ว ข้าเปิดทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองได้แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว อย่าคิดจะหลอกข้าเสียให้ยาก เจ้ายังเด็กมากแน่นอนว่าต้องเวลา กวนย่านเฉากล่าวอย่างไม่เชื่อแต่เมื่อมันฉุกคิดได้ว่าเฉินเซี่ยงคือใครมันก็ต้องชะงักถ้อยคำทันทีค่ะ เฉินเซี่ยงเจ้าเปิดตัวทะเลจิตวิญญาณได้จริงๆหรือ มันเป็นอย่างไรบ้างช่วยอธิบายให้ข้าฟังที ปัจจุบันข้าพบว่ามันเป็นห้วงมิติที่ว่างเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าว เจ้าเปิดตัวมันได้อย่างไร กวนย่านเฉาถามต่ออย่างใคร่รู้ในอดีตข้ามีสัมผัสแปลกๆเกิดขึ้นในทะเลจิตวิญญาณแต่มันเป็นดั่งสัญญาณที่ขาดขาดหายหายจึงทำให้ข้าไม่อาจจับจุดสำคัญอะไรได้ เฉินเซี่ยงบอกเล่าประสบการณ์ของตนเองให้กวนย่านเฉารับฟังอย่างละเอียดหลังจากกวนย่านเฉาได้รับฟังมันก็เงียบไปครู่ใหญ่ ข้าคิดว่าข้าเข้าใจแล้ว ทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองไม่ได้มาจากการเปิดตัวแต่มาจากสร้างขึ้น กวนย่านเฉากล่าวเจ้ากำลังสร้างสรรพสิ่งสายพันธุ์ใหม่ดังนั้นพวกมันจึงช่วยเจ้าสร้างทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองขึ้นมา เฉินเซี่ยงนึกตรองตามก็ส่ายหัวข้าไม่คิดว่ามันจะเรียบง่ายขนาดนั้น ก็จริงอย่างที่เจ้าว่าเรื่องนี้สมควรมีความซับซ้อนอย่างยิ่ง กวนย่านเฉากล่าวแล้วจึงพยายามขบคิดต่อไปเฉินเซี่ยงไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยเงื่อนไขใดก็ตามข้าคิดว่าเจ้าควรให้การพัฒนาตระกูลมังกรแดงต่อไป เฉินเซี่ยงก็คิดเช่นเดียวกับกวนย่านเฉาและยามนี้เขามีแรงจูงใจเพิ่มขึ้นในการพัฒนาสมาชิกตระกูลมังกรแดงเพราะมันสมควรส่งเสริมให้เขามีความแข็งแกร่งมากขึ้น หลังจากเฉินเซี่ยงฟื้นฟูพลังกลับคืนสมบูรณ์แล้วเขาก็เดินออกมาพบผู้นำตระกูลมังกรแดง ผู้นำตระกูลมังกรแดงกำลังเฝ้ารอเฉินเซี่ยงอย่างใจจดจ่อและเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงเดินออกมาเขาก็ถามขึ้นทันทีว่าเทพเจ้ามังกรข้าพร้อมแล้วพวกเราจะเริ่มกันเลยหรือไม่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ